สวัสดีครับ ผมโบ๊ทโตแล้วครับ วันนี้โตแล้วเล่นอะไรก็ได้นะครับ การ์ดบอลยังอยู่กับการ์ด Match Attax เหมือนเดิมนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ผมสัญญาว่าผมจะเอากล่องของปีที่แล้วเนี่ยนะครับสี่บล็อกที่เป็น mini tin เนี่ยแล้วเอ่อมาเปิดให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่พอดีวันนี้นะครับ กล่องใหม่ของปีนี้มันมาพอดี ผมได้มาเพิ่มอ่าผมได้มาเพิ่มอีกนะครับ ก็เลยว่าจะเปิดกล่องใหม่ของปีนี้ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวกล่องของปีที่แล้วผมมาไล่เปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกทีนึงนะครับ นี่ผมมีนี่มาด้วย นี่เลย นี่นะครับ เป็น Starter Pack นะครับ ผมเปิดกล่องของปีนี้มาตั้งหลายกล่องนะครับ ผมยังไม่มีที่เก็บเลยนะครับเอ่อ Starter Pack นี้มี Gold Limited Edition ให้ด้วยสองใบนะครับ แล้วก็มีการ์ดให้ด้วยสองแพ็คมั้งนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แล้วก็น่าจะมีตัวเอ่อการ์ดการันตีอะไรสักใบหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน วันนี้ผมเปิดกล่องตัว Mega Box ก่อนดีกว่างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดนี่เลยนะครับ Mega Box Aqua Mega Tin นะครับ เป็นการ์ด Limited Edition นะครับ เป็นคริสเตียนพูลิซิชของเชลซีอ่ะวันนี้ผมเปิดกล่องนี้กับตัวเอ่อ Starter Pack แล้วกันนะครับสองอย่างนี้นะวันนี้อ่ามาครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกันสองกล่องนี้กันนะครับ นี่มี Starter Pack อ่าของปีนี้นะครับ แล้วก็ตัวกล่อง Mega Tin นะครับ Aqua Mega Tin อ่ากล่องนี้เลยกล่องนี้เลย นี่มีคริสเตียนพูลิซิช Limited Edition Aqua Limited Edition นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ Starter Pack ก่อนดีกว่านะครับ ผมจะได้มีที่เก็บ นี่มีสนามมาให้จริงๆด้วยอ่ามาครับเพื่อนนี้ player หนึ่งส่วนอันนี้ player สองมานี่แล้วผมมีที่เล่นแล้วอ่าไว้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับที่ผมเคยสัญญาไว้เดี๋ยวจะมาเล่นตัวการ์ดเอ่อ Match Attax อาจจะแข่งกับน้องบอสแล้วกันไม่รู้เพื่อนๆที่ดูการ์ดบอลรู้จักน้องบอสหรือยังไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมเชิญน้องบอสมาร่วมรายการด้วยอีกนะครับแต่สำหรับใครที่เคยดูการ์ดโปเกมอนอยู่แล้วน่าจะเคยรู้จักน้องบอสอยู่แล้วแหละ ตัวนี้นะครับก็น่าจะมีเป็นเอ่อ checklist นะครับ มี checklist ให้เป็นกระดาษหนึ่งแผ่นเอ่อตัวนี้เป็น checklist เหมือนกันเหรออู้ นี่เลย มี checklist ให้ สองหน้าเลยรอบนี้ แล้วก็มีสมุด สมุดอะไรเนี่ย รอบนี้มาเป็นเล่มเลยครับเพื่อนๆ game guide ก็น่าจะเป็นวิธีเล่น นั่นแหละ แล้วก็มี checklist ที่เป็นเล่มๆมาให้ด้วย โอเค ไว้เดี๋ยวผมลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลองไปอ่านรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรพิเศษ เดี๋ยวผมเอามาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในซองมีอะไรอีกไหมเนาะอ่า มีแพ็คมาให้ หมดยังหมดยังหมดยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเค นะครับบอเบ๋ มีแพ็คสิบสองการ์ดมาให้สองแพ็ค นะครับ เป็นแพ็คปกตินะ อันนี้ไม่ใช่แพ็ค promo หรอมั้ง เป็นแพ็คไซส์ปกติ แพ็คสิบสองใบ นะครับ แล้วก็ตัว Exclusive Package นะครับสำหรับซองนี้ที่คิดว่าน่าจะมีตัว Gold Limited Edition อยู่ แล้วก็แฟ้มนะครับ แฟ้มก็น่าจะ คล้ายๆเดิม ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติม โอเค มาครับเพื่อนๆ เรามี สามซองแรกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึง Mega Tin เอ่อ เอาเป็นตัว Exclusive Package ก่อนแล้วกัน มีไหม น่าจะมีการ์ด Gold Edition นะครับ สองใบ แล้วก็ตัว Tactical Card สี่ใบ ตามที่เขาเขียนข้างหลังเลย Gold Limited Edition ใบแรกนะครับ โอ้ย เก้าสิบสี่ เยอะอยู่นะ อ่า เอ็นโกโลกองเต้ โอเค อีกใบหนึ่งเป็น เมสันกรีนวูด โอเค ถ้าเกิดซื้อตัว Starter Pack น่าจะได้เป็น Gold Limited Edition สองตัวนี้แหละ แน่นอน อ่ะ แล้วก็ไปกันที่ Tactical Card ข้างหลังนะครับ ก็จะมี Injury Card นะครับ ไว้เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัว คู่ต่อสู้ออกได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัว Agent บวกห้าล้านนะครับ เอ่อ จัดทีมได้เพิ่มห้าล้าน นะครับ ตัวนี้ก็ตอนสู้นะครับ พลังค่าค่าค่าพลังลบห้า ส่วน วี เอ อาร์ นี่ผมไม่แน่ใจยังไม่เคยเห็นคนใช้ฮะ เดี๋ยวยังไงผมลองอ่านกฎกติกานะครับ แล้วก็ลองเอามาบอกเพื่อนๆดูละกัน ทีหลังติดไว้ก่อนนะ โอเคครับ มาเราไปกันที่ ตัว แพ็คปกติที่ไม่ใช่ promo pack ไอ้คริสเตียนพูลิสิตเลยใบแรก นะครับ อากาศไปแล้วเนาะคริสเตียนพูลิสิต base card นะครับ กับหัว เป็นโอตาเมนดี้นิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับ เอ่อกับหัวอีกแล้ว ฮึบเปเป้โอเค อายุเยอะแล้วนะเนี่ยคนนี้ผมรู้จักมานานมากแล้ว พาเลโจเหรอ ไม่รู้จักครับเพื่อนๆฮึบ คนนี้ก็เป็นโกละมั้งไม่รู้จักครับเพื่อนๆพลาดไป โกมาอีกแล้วโกกับตันด้วยอ๋อมานูเอลนอยเออร์นะครับ ฮึบ ซาพาต้าผ่านไป เอ้ย ไม่ใช่ธงลิเวอร์พูล เฮ้ย เอ็มบัปเป้ เนาะ Gold Machine แหม นึกว่าตัวเองโชคดีได้ Chrome กุนโดกันนะครับ อืบเฮ้ย Heritage เหรอ Heritage ใครน่ะ อ่า Heritage ลุยโซเลสอีกแล้ว เคยได้มาแล้วนะครับ ซ้ำ ข้างหลังเป็น Next Gen Rhys Williams ใบนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน โอเค ไป อยากได้ Chrome Card บ้างเนี่ย เห็นคนอื่นเขาเปิดได้ Chrome Card กัน ผมไม่ได้เลย อืม โอ้ กลับหลัง ใครเนี่ย หันกลับมาเป็น ลาฮิมเซอร์ลิงนะครับ แมนซิตี้ อ้าธงแมนยู บาซ่าเป็น ฮะอันซูฟาติ นี่ ตัวนี้ก็ดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับ อ่ะ ผ่านไป ฮึบ ผ่านไป เฮ้ย อะไรข้างหลัง บูโอน โก นะครับ ผ่านไป นี่มาไทเดลิกนะครับ มาไทเดลิก กองหลังอนาคตไกล ฮึบ ไม่รู้จักผ่านไป แฟรงกี้เดยอง ได้หรือยังไม่รู้มิสซิลมาสเตอร์คาร์ดนะครับ เมนดี้โกซูเปอร์เซเวอร์นะครับ แล้วก็พาราเรลคราไอ มามามาโอ้ข้างหลังมีอีกใบด้วยอืออันซูฟาติโอ้ โหโหโห โอ้ยดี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  และข้างหลังเป็นอ่า เอ่อ คู่กองหลังมั้ง อ่ะ คู่กองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ที่ผมไม่รู้จักทั้งคู่เลย ผมเปลี่ยนใจว่ะเพื่อนๆนะ รู้สึกเปิดยังไม่สะใจยังไงก็ไม่รู้วันนี้ นี่ เอา promo pack มาเปิดด้วยดีกว่า ว่าตะกี้มันมีแค่สองซองเองอะมันแบบไม่สะใจเลยอะมา เรามาเปิดตัว เอ่อ promo pack กันเพิ่มดีกว่า ได้ของปีนี้มาสองแพ็คนะครับ แล้วก็ ของปีที่แล้ว อ่า ห้าแพ็คเลย ทั้งหมดเป็นเจ็ดแพ็ค อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ตามที่เราเคยปฏิบัติกันมา คือเปิดปีเก่าก่อน <laughs> ไปลุยโลด อะไรกันนี่ ติดอะไรกัน ฮึบ มาครับเพื่อนๆ เฮ้ย มาถึงก็ได้แบบ นี่เลยอะ ใครอะ เออ ไม่รู้จักครับเพื่อนๆ เก้อเลย เก้อเลย เฮ้ย ทองทอง นี่ ไทเลอร์ อดัม ตัวนี้ผมเคยได้แล้ว ผมจำได้นะครับ น่าจะเป็นตัวดังอยู่นะตัวนี้ ไทเลอร์ อดัม ฮึบ ใครเอ่ยอ่าลีรอยซาเน่โอเค เดมบ้าบาเหรออ่าเดมบ้าบา ของทีมอะไรก็ไม่รู้ ทีมอะไรเนี่ยเดมบ้าบา อิสตันบูล แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ กินเทอร์ มาติอัสกินเทอร์ ฮึบเฮ้ยได้ฟ้าฟ้ามาอีกแล้วชอบสีนี้จริง ฮิโรกิซาไก คอลินเด็กบ้า โอเค ไปกันต่อที่ยาโนบักนะครับ อะไรไลเมอร์ คอลาไลเมอร์อันนี้ก็เหมือนเคยได้ยินชื่อนะ เอสปิกูเอต้านะครับโอเค มาครับ ไปกันครับ แพ็คต่อไปเอ๊ะมีไอ้สีสีนี่ทุกซองเลยเหรอ ตอนแรกนึกว่าจะได้ของแรเนี่ยอ่ะงั้นเอาไปไว้ข้างหลังก่อนฮึบ เราเปิดมาเจอใครเนี่ย ไม่รู้จักนะครับ อ้าธงเซลติกเหรอ โอ้ ฮะนี่ลูกชอนะครับธงเซลติก อืมการธงของปี เอ่อยี่สิบยี่สิบเอ็ดเพิ่งได้ใบแรกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆอ่ะ ลูกชอไป มามาลุ้นกันสองใบแร ข้างหลัง บาเยิร์นอู้ defense เยอะนะเนี่ย ฮะเบนจามินปาวานนะครับ แล้วก็ แล้วก็ มักเซยเหรอ ใครตอนนี้ไม่รู้จักครับลูคัสเปอร์ลิน ไม่รู้จัก ไป มีแพ็คไอ้นี่มาแล้วก็เยอะอยู่แฮะเฮ้ยเพื่อนๆสีเพี้ยนไปว่ะ ไปอะไรไม่รู้อะสีเพี้ยนไปจากนู่น อ่ะไปไว้ข้างหลังก่อน อ่าเทียโก้คันทาร่านะครับเออยังอยู่บาเยิร์นอยู่ ฮึบยานซอมเมอร์โอเค ฮึบ เกรของเลเตอร์แหละเคยได้ยินชื่ออยู่นะครับ เอ้ยฮันเดดคลับเหรอ โอ้ฮันเดดคลับในแฟรงกี้เดยองนะครับ โอ้โหสวยสวยสวย สีสวยมากอือหือร้อยมาเลย แล้วก็ข้างหลังเป็นซาร์สนาบีโอ้โห โอ้ยซองนี้ นี่ซองนี้ได้ของดีสองใบเลยสุดยอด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  ไปกันต่อ อ่ะกลับมาสีเดิมอีกอะ ใบอะไรไม่รู้อุ้ย ธงเรียวมาดริด สุดยอดสุดยอด ธงทีมใหญ่ธงทีมใหญ่ ผ่านไปก่อนละกันไม่รู้จักครับเพื่อนๆนี่คนนี้เหมือนรู้จัก นะคุณคุณนี่ติโมแวนเนอร์โอเค มาเรามาดูกันว่าสีฟ้านี่คือ ใครอู้แท็กเยอะปารีส ปารีสมีอยู่ไม่กี่ตัวหรือเปล่าอ่าเอ็มบัปเป้ฮัตติเคโร่เลยหูยนี่แหละครับตัวนี้ถ้าเกิดชนะนะได้สามแต้มเลยนะครับถ้าเกิดเล่นในเป็นเกมการ์ดเกมนะ แล้วก็ข้างหลัง เป็นกินวูดโอ้เมสันกินวูดโอ้ยนี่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  มาที่สองซอง promo ของปีนี้ ผมจะได้ดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ยเอ้ย ไม่รู้จัก ไม่รู้จักครับเพื่อนๆอ่าฟิลิเป้คูตินโญ่รู้จักแล้ว อันนี้เป็น เฮ้ย เฮอริเทจ อ่าคิลาปิเก้นะครับ แล้วข้างหลัง ไทเลอร์นาวาร์ อ่าโกโกโกซูเปอร์เซเฟอร์ ซูเปอร์เซเวอร์เซเวอร์เวอร์นะครับ มาต่อกันที่ ซองสุดท้ายก่อนไป main หลักของเรา ตอนแรกว่าจะไม่เปิด แพ็คแถมก็ไปเอามาเปิดจนได้ <laughs> เซียนเซียน นะครับอ่ะเฟเดริโก คิเอซ่า มัดฮุมเมล ฮึบ ใครเอ่ย ไม่รู้จักผ่านไป เฮ้ย ได้แคคไอด้วยแคคไอ แคคไอนาโปลีเดียโก้ เดมหรือเดมมี่ อ่านว่าอะไรดีครับเพื่อนๆแล้วก็ข้างหลังเป็น ออลราวเดอร์เหมือนเคยได้แล้วนะซาอูนาเกตปะ มา main หลักเรามาถึงแล้วนะครับวันนี้ ไปเลยสาม สอง หนึ่ง action เรียบร้อย นะครับ เอออ่ะกล่องนี้นะครับ Mega Tin เปิดมาจะไม่เจอการ์ด limited เพราะว่าจะเป็นซองขาวๆนี่ โอเค นี่นะครับ มามามา โอเคอ่าเจอเราเจอหน้าคริสเตียนพูลิซิชแล้ว เออ ตรงนี้ผมเอาอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่าผมเปิดกล่องไหน <laughs> อ่ะ เอองั้นเรามาเปิดนี้ก่อนแล้วกันที่ไม่ต้องลุ้นนะครับ ข้างหลังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสเปอร์จะเป็นตัวอะไรเนาะเคนหรือเปล่า โอ้ แพ็คนี้ นี่ครับ คริสเตียนพูลิสิตนะครับ Aqua Limited Edition อ่า สวยอยู่นะ และโกข้างหลังล่ะ โกข้างหลังยังไม่ใช่นะครับ โก Limited Edition ข้างหลัง แมนซิตี้เลยเหรอ อ่า จอห์นสโตนนะครับ ตัวเดิม ที่ผมเคยได้แล้ว อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง แอดมาดริด อ่า เจ้าเฟลิกอุ้ย ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ และใบสุดท้าย สเปอร์ สเปอร์ สเปอร์มีกี่คน เออใครล่ะเนี่ย เซอร์จิโอ เลกิลอนเหรอ ตัวนี้เป็นถึงขั้น Gold Limited ได้เลยนะเนี่ย ว้า โอเค ครับ ก็ไม่ได้ตัว โกทีมเล็กก็ถือว่าโอเค หรือว่าไม่ได้ที่ผมได้มาซ้ำชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว มา เออเฮอริเทนลุยโซเลสได้เยอะจนเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วนะครับ ลาฮิมสเตอร์ลิงอ่า ผมได้หรือยังเนี่ย น่าเหมือนจะเคยได้แล้วนะตัวนี้ ไปแล้วครับวลาดิเมียร์คูฟาว อิเคียนาโชนะครับ อิสโก ลาฟินยา ฮึบ เอ่อ จูเลียนบันต์ นะครับ นี่ก็เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลมั้ง ฮึบ เจ้าจอร์แดนเหรอ ฮึบ นี่ไงครับ ที่เป็น Gold Limited Edition ที่ผมได้ ปาโก้ อัลซาเซอร์ อะไรนี่แหละ ตัวนี้แหละครับเพื่อนๆ ฮึบ บาสโตนี่ ฮึบ ชิลเลนี่เหรอ ฮึบ ลัสลาน มาลีนอฟสกี้นะครับ ฟานเดอร์บีก หรือฟานเดอร์เบกนะครับ ไป คายฮาวเวิร์ด วู้ อ่า ธงเวสต์แฮม เมื่อไหร่ธงลิเวอร์พูลจะมา โอ้โห ไม่ใช่ ธงลิเวอร์พูล ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้ ธงลิเวอร์พูล โอ้โห ออโต้ ไป ใครวะเนี่ย ไป ไม่ ไลอันกาเวนเบิร์ชนะครับ ตัวนี้ดัง ลูกากูก็ดัง รู้จัก อ่าฮะ ลอเรนเต้ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เออ ไปพิเศษแล้วเหรอ ลิเวอร์พูลด้วยอ่ะ โอ้โห แอนดี้โรเบอร์สันนะครับ Man of the Match ฮึบ เออ คู่ของบาซ่านะครับ เมสซี่กับฟาติ เอ๊ะ โอตาวิโอ ของปอโต้นะครับ Man of the Match เฮ้ย อะไรครับเพื่อนๆ เออเฮ้ย เฮ้ย เพื่อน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 ๆผมได้โล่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 โอ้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 ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรไม่ถูก อุ้ยอุ้ยเราจะทำยังไงกันดีกับมัน อ่าไหนๆก็ได้แล้ววางไว้ข้างหลังก่อนแล้วกันนะครับ โล่ โล่ไว้ลุ้นไปสุดท้ายนะ ออลอเดอร์กุนโดกันนะครับ Goal Machine เจมี่วาร์ดี้ของเลสเตอร์ซิตี้ ลูคัสโอคัมโปสนะครับมิดฟิลด์มาสเตอร์คาร์ด อ่า นี่วันบิสซาก้าของแมนยู ตัวนี้เซอร์เฟอร์โลวิดนะครับ ไม่รู้จักจริงๆ ดาวิดซิมวา อ่า ดาวิดซิมวาย้ายไปอยู่ทีมอะไรล่ะเนี่ยฮึบ ย้ายไปอยู่เรียวโซเซดัดนะครับ โอเค อ่ะ เพื่อนๆ ตัว Chrome Card ผม ขอวางไว้ แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ Chrome Card วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันทีหลัง อันนี้วางไว้บนวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นซองนี้กันก่อน นะครับ การ์ด shield ใบสุดท้ายได้ shield กับเขาสักทีดีใจ มา เรามาที่ซองที่สองกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปลุ้นว่า shield Chrome Shield การ์ดจะเป็นอะไร ได้สบายดีไหม โอ้ย ออกมาเป็นแคคไอซ์เลยครับ แคคไอซ์ฟาบินโยโอ้ยสวยสวยสวย ไปซาดิโอซาดิโอลิเวอร์พูลคู่เลย เย้ ไปครับ รับบล็อก เคิร์ซูมา ฮึบ ดาฮูดเหรอ ไม่รู้จักครับเพื่อนๆลูคัสมูล่านะครับ ไปเลยเซอร์จิโอบุตเกตรู้จัก เฮลสเตนเบิร์กไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ นูโน่ซานโตสนะครับ คาร์ลอสเฟอร์นันเดส เกสเซ่ มาคีทยาน ทิปเปีย อ่าลิเวอร์พูลอีกแล้ว โชเอลมาติปนะครับ ไป ฟิลโฟเดน ฮึบ ฮูโกยอริส โกสเปอร์ คีลาดปิเก้นะครับ โลดิโก้ ฮึบ คนนี้คือใคร อินซิเย่เหรอ โรเลนโซ อินซิเย่นะครับ ไม่รู้จักผ่านไป ไม่รู้จักผ่านไป ไม่รู้จักอีกแล้ว ไม่รู้จักอีกแล้ว โอ้ next gen การ์ดพิเศษแล้วนะครับ next gen โจโลดอนนะครับ ก็ไม่รู้จักเหมือนกันแล้วจริงๆ ของ Leipzig นะครับ Master and Appetite นะครับ ไม่รู้จักชื่อทั้งคู่เลย ซาบิเซอร์กับ อะไรสักอย่าง ฮึบ อะไรเนี่ย เป็น Man of the Match Go เหรอ อืม ไม่รู้จักครับเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ Hundred Club Hundred Club ของปารีสนะครับ เนย์มาร์ อ๋อนี่น่าสะใจมากจริงๆ แฟรงกี้เดยอง นะครับ มิดฟิลด์ masterclass ฮึบ เมนดี้นะครับ โกเชลซี นะครับ ที่ย้ายมาแทนอาลีซาบาลากา อาเอ็มบัปเป้อู้ Goal Machine นะครับ แต่เคยได้แล้วแหละ อ่ะลุ้นจากข้างล่างข้างบนกันดีกว่าฮึบออลราวเดอร์เอาอีกแล้วนะครับซาอูนาเกตอะไรประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆ อะไรอ่ะอาไลเซนเบดี้ ขอพูดกันไปที่มาดู ก็ฮึบ Goal Machine โมฮัมเหม็ดซาลานะครับ มาเรามาลุ้น Chrome Shield Card ใบนี้กันดีกว่านะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้ใบอะไร ได้ตัวอะไรอะครับ ได้ตัวอะไรอะครับ ฮือผมผิดข้างครับ เอเดนฮาซานะครับ นี่ ว้าว เอ้ย ดับไปแล้วหรือเปล่าในตัวเนี้ย <laughs> ตั้งแต่ย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ ก็ดูไม่ค่อยได้ยินชื่อได้ยินข่าวเลย สำหรับคนนี้นะครับ เอเดนฮาซา แต่ก็ดีใจครับ เป็น Chrome Shield Card ใบแรกของผมนี่ อ่า สวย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  นะครับ การ์ด die cut นี่ เห็นเขาจับกันอย่างนี้ก็ดูเท่ดีนะ <laughs> อ่ามาโอเคครับเพื่อนๆเรามา recap กันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมได้การ์ดพิเศษพิเศษอะไรมาบ้างนะครับ ก็เป็น Cracked Ice นะครับฟาตี้เดมมี่นะครับสเตอร์ลิงแล้วก็ฟาบินโยอ่ะ Hundred Club นะครับของเนย์มาร์อ่ะแล้วก็ใบ rare นะครับที่เป็น Gold Limited Edition มีเจ้าเฟลิก นะครับหนึ่งใบเซอร์จิโอเลจิรอนนะครับหนึ่งใบ จอห์นสโตนนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดกับเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็สุดท้ายนะครับใบพิเศษของกล่อง Mega Tin Aqua นั่นก็คือนะครับคริสเตียนพูลิซิต Aqua Limited Edition นั่นเอง พิเศษสุดท้ายสุดนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมได้มาและดีใจมากๆ นั่นก็คือ Shield Chrome Card นั่นเองนะครับของเอเดนอาซานะครับเออหวังว่าจะเปิดได้อีกนะครับเยอะๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนี่เลยวันนี้นะครับ Aqua Mega Tin นะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ ผมได้ base card มาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดพิเศษได้ค่อนข้างเยอะวันนี้นะครับก็ค่อนข้าง ดีใจนะครับที่ผมได้ตัวใบพิเศษที่เป็นตัวเอเดนฮาซา Shield Chrome Card มา หลังจากเปิดเกลือมานะครับ หลายกล่องนะครับ ไม่ได้ใบพิเศษอะไรเลยนะครับ สุดท้ายกล่องนี้ก็ได้สักทีหนึ่งนะครับเออ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ก็นี่นะครับนี่แหละที่ผมน่าจะมาเปิดก็น่าจะเป็นพวกกล่องพวกนี้นะครับ ที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ยังมีตัว Mega Box อีกสองกล่องนะครับ มีอะไรแนะนำติชมได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิป ก็ถ้าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องให้ผมหน่อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับยังไงก็ฝากช่องโตแล้วนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพร้อมกับชิวโคการ์ดนะครับบ๊ายบาย